อนุญาตออกมาใช่ไหมเขาก็เป็นคนเซ็น
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกำพันส่องแสง
เขาก็น่าจะรู้แล้วเขาน่าจะไล่ยาว
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ครับ
909 ตาย3
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงรัตนาวลีสุนมา
วัน
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ค่ะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภาพิชยิ้มช้าง
ไม่รู้อะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ค่ะ
พวกเราโรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม
พวกเราโรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม
เรียนคณะกรรมการ พวกเราโรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
วันนี้เรามาสำรวจสัตว์น้ำจืดบริเวณน้ำตกลำเกียว จังหวัดสุโขทัย อำเภอคีรีมาศ
เพื่อวัดค่าดัชนีของระบบนิเวศต้นน้ำ และตอนนี้พวกเราอยู่ที่น้ำตกลำเกีย
น้ำตกลำเกียว
ว
น้ำตกลำเกียว อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าต้นน้ำของเขาหลวง ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง โครงงานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความหลากหลายของสัตว์น้ำจืด ได้แก่แมลงน้ำ ไรน้ำ แพลงก์ตอน กุ้งน้ำจืด และปลาไหลบริเวณน้ำตก เพื่อประเมินคุณภาพน้ำและสุขภาพระบบนิเวศต้นน้ำ โดยเก็บตัวอย่างจาก 3 บริเวณ ได้แก่ ตอนต้นของน้ำตก ตอนกลางของน้ำตก และตอนล่างของน้ำตก จากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วย Shannon-Wiener Index เพื่อตีความความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญได้แก่ เขาหลวง น้ำตกลำเกียว น้ำตกสายรุ้ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศป่าต้นน้ำด้านทิศตะวันตกของจังหวัด น้ำตกลำเกียว เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม และยังเป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นที่ทำการเกษตรของชุมชน เช่น การทำนา การทำสวน และการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในบางครัวเรือน ความหลากหลายของสัตว์น้ำจืด เช่น แมลงน้ำ และสัตว์หน้าดิน เป็นตัวชี้วัดคุณภาพน้ำที่มีความแม่นยำสูง เนื่องจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความไวต่อมลภาวะและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม แม้ว่าน้ำตกลำเกียวจะยังคงมีสภาพธรรมชาติสมบูรณ์ แต่ยังไม่มีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสัตว์น้ำจืดที่สามารถใช้ประเมินคุณภาพน้ำได้อย่างเป็นระบบ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงสนใจจัดทำโครงงานนี้เพื่อสำรวจชนิดสัตว์น้ำจืด วิเคราะห์คุณภาพน้ำ และจัดทำข้อเสนอการอนุรักษ์ ซึ่งจะมีประโยชน์ทั้งต่อชุมชน โรงเรียน และการจัดการแหล่งน้ำของอำเภอคีรีมาศในอนาคต ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ข้อมูลความหลากหลายของสัตว์น้ำจืดในพื้นที่น้ำตกลำเกียว 2. ตัวชี้วัดด้านคุณภาพน้ำและสุขภาพระบบนิเวศ 3. ต้นแบบข้อมูลเพื่อทำแผนอนุรักษ์ร่วมกับโรงเรียนหรืออบต. 4. ใช้พัฒนากิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 5. นักเรียนได้รับทักษะด้านการสำรวจภาคสนามและการวิเคราะห์ข้อมูล ระบบนิเวศน้ำตกและลำธารต้นน้ำ น้ำไหลแรง ออกซิเจนสูง มีทางไหลซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเฉพาะ ไวต่อการเปลี่ยนแปลง เช่น ขยะนักท่องเที่ยว ตะกอนจากน้ำป่า